สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้มาแล้ว วันนี้มีข่าวบันเทิงสุดพิเศษมาฝากกันค่ะ จำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเราเคยเห็นกัน นภัทรและฐิสา วริฏฐิสาเป็นคู่รักกัน แต่แล้ววันนี้ก็มาถึงเมื่อกันและฐิสาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการร้องข้ามกำแพง ทั้งคู่ได้โพสต์รูปคู่พร้อมแคปชั่นน่ารักๆว่า เป็นเพลงที่ร้องยากมากที่สุดไม่ได้เจอกันนานมาก ยินดีและดีใจที่ได้มาเป็นหลังกำแพงให้นะคะ เพลงที่ฐิสาเลือกมาร้องคือ ระยะทำใจ เป็นเพลงแรกในชีวิตของกัน นภัทรเลยค่ะ ฐิสาบอกว่าไม่ได้เจอกัน หกถึงเจ็ด ปีแล้ว ส่วนกันก็บอกว่ามันเป็นเสียงที่คุ้นเคยมาก ไม่คิดว่ารายการจะเชิญเขามา กันก็บอกว่าเขาทำหน้าอย่างที่เขาเป็นพอกำแพงเปิดมาเขาก็กวักมือเรียกเรา เพราะเราก็ไม่คิดว่ารายการจะพาเขามา เรียกได้ว่าทำเอาทั้งนักร้องหลังกำแพง และแก๊งเพื่อนๆในรายการน้ำตาคลอกันไปเลย จากนั้นกันก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ฐิสา ขอบคุณสำหรับเทปนี้ และทั้งคู่ก็ได้ follow ไอ จี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข่าวนี้น่าติดตามใช่ไหมล่ะคะ เมโลดี้จะคอยนำข่าวดีๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนค่ะ